สวัสดีเพื่อนๆทุกคนค่ะ ค่ะเพื่อนๆคะคลิปนี้นะคะดิฉันก็พามาดู แก้วน้ำนะที่ใส่น้ำปั่นนี่แหละนะคะก็ดิฉันก็เอามาทิ้งไว้เนาะ ทีนี้นะคะ มันมีแมงมุมเข้าไปอยู่ตั้ง2ตัวนะคะ จริงๆแล้วเขาเอาออกได้นะเขาออกเองได้นะอุ้ย เนี่ยมันมีทางออกอยู่ แต่ว่า เขาชอบที่จะเข้าไปอยู่ในนี้นะคะเพื่อนๆ คือดิฉันเห็นมาหลายวันแล้วนะคะ ก็มันเป็นเหมือน รังของเขาอะค่ะเพื่อนๆ เนี่ยมีตั้ง2ตัวนะ แล้วตัวใหญ่ด้วยนะคะ ก็ไม่ใช่แค่แมงมุมนะที่เข้าไปอยู่ ไม่ว่าเราจะเปิดขวดน้ำหรืออะไรก็ตามนะ ถ้าเปิดไว้เขาก็จะเข้าไปอยู่นะคะเพื่อนๆ มดแดงก็เหมือนกันนะ เปิดขวดน้ำทิ้งไว้นะใต้ต้นไม้นะคะเขาก็จะเข้าไปอยู่นะ แต่มดแดงเนี่ยไม่ค่อยจะชอบไปอยู่ เยอะนะ ก็ มันจะมีพวกสัตว์แบบนี้ ที่ชอบเข้าไปอยู่นะคะ แมงมุมอะตัวการเลยนะคะ ฉะนั้นแล้วเนี่ยนะถ้าใครเห็นเป็นขวดอยู่อย่างเงี้ยนะคะเพื่อนๆนะ จะไปเอามาใช้หรือจะเอามาทำอะไรเนี่ยต้องดูดีๆนะเพราะว่า แมงมุมก็ชอบอยู่นะคะแมงมุมเป็นสัตว์มีพิษนะคะเพื่อนๆเนี่ย ทั้งสองตัว โอ้ไม่ใช่เพื่อนๆ เขาอยู่จริงแต่ว่ามันไม่ใช่สองตัว รู้แล้วค่ะเพื่อนๆว่าเขาเข้าไปทำอะไรนะคะเขาเข้าไปเพื่อที่จะลอกคราบ นะคะ อันนี้ คือซากที่เขาลอกออกมานะคะเป็นคราบของเขาอันนี้คือตัวของเขานะคะ แต่ไม่รู้ว่าทำไมเขายังไม่ออกไปเนาะ อ๋อมันเป็นอย่างนี้นี่เองนะคะแล้ว ถ้าเป็นอย่างนี้ถ้าเราเอากระปุกหรือพวกอะไรภาชนะอะไรไว้แล้วงู ยกตัวอย่างงูเลยนะเพราะดิฉันกลัวงูอยู่แล้ว งูเขาจะเข้าไปแบบนี้หรือเปล่านะไปอยู่เพื่อที่จะลอกคราบ อ๋อแล้วอย่างที่เราเห็น คราบงูที่มันโผล่ออกมาครึ่งหนึ่งโผล่ออกมาจากรูเนาะ ก็ไม่รู้ว่ารูอะไรอ่ะแต่เขาเข้าไปได้เนาะมันพอดีเขาอาจจะเป็นรูหนูหรือรูอะไรเนาะมันโผล่ออกมาครึ่งหนึ่งก็แสดงว่าเขาลอกคราบนะคะเขาเข้าไปเพื่อที่จะ ลอกคราบอ๋อรู้แล้วเพื่อนๆค่ะ เป็นอย่างนี้นี่เองสรุปแล้วแมงมุม มีแค่ตัวเดียว นะคะอันนี้เป็นคราบของเขา ถ้าไม่สังเกตจริงๆก็ไม่รู้นะเนี่ย เอาละค่ะ เดี๋ยวก็ ถ่ายให้ดูใกล้ๆเนาะ คงจะมีพิษน่าดูเลย อย่างนี้ก็มีสำหรับมดแดงนะคะ มดแดงเนี่ยก็ไม่รู้ว่าเข้าไปทำอะไร ในขวด เขาก็อาจจะเข้าไปหาของกินหรือมีกลิ่นอะไรเนาะ มดแดงได้กลิ่นด้วยเหรอเนาะ <laughs> ดิฉันก็พูดไปเนาะ แต่จริงๆแล้วมดแดงเขาสามารถที่จะเข้าไปอยู่ในขวด แล้วก็ไปทำรังอยู่ในนั้นนะคะ เอาละค่ะเพื่อนๆค่ะเป็นว่าคลิปนี้เนาะขอจบเพียงเท่านี้ละกันนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ